ไทยแปดศูนย์ห้า ศูนย์แปด แปดศูนย์ห้าศูนย์แปดธูปปู่มาเต็มเต็มไม่ว่าไม่ใช่แค่ธูปปู่เลขชุดมาหมดนะครับเสียดายป้ายแดงไม่มานะก็ศูนย์ห้านะครับก็ใครถูกบ้างคอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ฮานอยนะครับวันงวดนี้ก็เมื่อคืนคนดูไลฟ์เยอะคนดูไลฟ์เยอะเลขธูปก็เต็มตีนนะครับศูนย์ห้าเกือบสามตัวนะธูปปู่มันสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า แต่ว่าเลขออกอ่าแปดศูนย์ห้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ นะครับอ่ะอันนี้เป็น ธูปปู่นะครับเข้าทั้งออมสินและไทยนะครับใครถูกบ้างนะครับใครที่อยู่ในกลุ่ม วี พี รับรองได้เยอะเดี๋ยวอาจารย์โชว์ lottery ให้นะครับก็ออมสินนะออมสินมันออกเอ่อมันออกศูนย์เก้าใช่ไหมออมสินอ่าออมสินถูกศูนย์เก้านะครับเนี่ยออมสินออกศูนย์เก้าหวยไทยรัฐบาลไทยออกศูนย์ห้า สามตัวเราศูนย์สี่ห้าเนี่ยมันออกแปดศูนย์ห้า อ่าสามตัวเราสี่ศูนย์ห้าเนี่ยมันออกแปดศูนย์ห้าเกือบถูกสามตัวเนี่ยอาจารย์เล่นพันหนึ่งเลยนะเนี่ยถ้าถูกสามตัวนี่รวยนะครับแล้วก็ออมสิน ออมสินก็ศูนย์เก้านะครับออมสินก็ศูนย์เก้าทีนี้เลขชุดเลขชุดเลขสูตรนะเลขสูตรเราหกห้าศูนย์คือตัวเน้นนะครับหกห้าศูนย์ตัวเน้นหกห้าหกศูนย์ห้าศูนย์อ่า อ่าหกห้าหกศูนย์ห้าศูนย์นะครับก็เข้าไปนะครับอ่าออมอ้าว แล้วก็เลขธูปเลขธูปเสียดายล่างมันศูนย์แปดเนาะเกือบได้นะเรามีศูนย์เก้าแต่ไปออกออมสินนะครับก็ไปออกออมสินนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีได้หลายคนบอกว่าอั้นแต่อาจารย์ซื้อไม่อั้นนะอาจารย์พูดตามตรงเลขที่อั้นเมื่อคืนเนี่ยมันเป็นหกสามที่ซื้อไม่ได้ นะครับ อ่ามันเป็นหกสามที่ไม่ได้ออมสินก็มีเนี่ยออมสินก็ศูนย์เก้าเต็มๆนะครับแล้วก็กลุ่ม วี คือได้ก่อนได้ก่อนเพื่อนนะได้ก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราไปฮานอยกันต่อนะครับนะ อ่างวดนี้ปู่ก็เข้าแล้วก็เป็นสัญญาณดีไม่ได้เข้าแค่เลขธูปนะทุกคนเข้าเลขสูตรด้วยเนี่ยเลขสูตรอันนี้ในห้อง วี พี จะได้ก่อนก็คือหกศูนย์ห้า เนี่ยหกศูนย์ห้าคือตัวเน้นหกห้าหกศูนย์ห้าศูนย์นะครับอ่า อ่าใครซื้อก่อนมันไม่อั้นนะครับอาจารย์มาขอขมากรรมถูกหวยนะครับอ่าอาจารย์ซื้อนี่ไม่อั้นนะเดี๋ยวอาจารย์เปิดโทรศัพท์แป๊บหนึ่งอยู่ไหนหาโทรศัพท์ก่อน ที่ใส่วะไม่ไม่ขออนุญาตไม่โชว์นะเพราะว่า นะเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะ นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปั๊บปั๊บเดี๋ยวนะขอดูขออนุญาตดูศูนย์ห้าก่อน เออขออนุญาตดูศูนย์ห้าแป๊บหนึ่ง ในจะมอง อ่า นะครับนะครับ เอาอยู่ใส่ระบาดเจ้เนี่ย เสียดายนะถ้าออกศูนย์สี่ห้านี่รวยเละเลยโอ้ยเสียดายมากเลย โอ้โห ไม่อั้นนะเออ ไม่อั้นนะ กูซื้อหน่อยเดี๋ยววะ ไม่อั้นนะครับทุกคน อืมไม่อั้นอาจารย์ไม่ขอโชว์อาจารย์ซื้อไม่อั้นนะเมื่อคืนดูไลฟ์สดจบไม่อั้นนะครับที่ผมซื้อนะเอออันเนี้ยไอ้ถึงสองร้อยเนี่ยเออแต่มันโชว์ไม่ได้มันโชว์ไม่ได้เออมันไม่ดีเพราะอาจารย์ไม่สนับสนุนนะครับเวฟไม่อั้นเลยค่ะเห็นไหมไม่อั้นนะครับ อืม ที่อาจารย์ไปเล่นนะอาจารย์ไม่แนะนำว่าไปเล่นที่ไหนแล้วแต่ทุกคนไปเล่น lottery เอาคือไม่บอกเราไม่แนะนำไม่สนับสนุนไม่ต้องมาถามอาจารย์แต่ไม่อั้นนะครับที่ใครดูไลฟ์สดจบเมื่อคืนจิ้มเลยไม่อั้นนะสามตัวเราหกศูนย์ห้ากับอ่าสี่ศูนย์ห้ามันออกแปดศูนย์ห้าเสียดายแต้มเดียวนะครับแล้วก็เก้าศูนย์ออมสินนะเออไม่อั้นนะครับไม่อั้น รู้สึกหน่อยเถอะวะ <laughs> ไม่สึกหน่อยแต่ว่าเงินมันมียังกันล่ะโอ้ย บัตรตัวใหญ่ๆนี่บ่ โอ้ยเสียดายครับโอ้ยใหญ่ๆนี่บ่ถือเลย ถ้าออกศูนย์สี่ห้าเนี่ยโคตรรวยเลยเพราะว่า โอ้เป็นแสนหมดแล้วครับ โอ้ย เออน้อยเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ครับเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ เอออาจารย์แค่เช็คของตัวเองนะ อย่าไปซุงอย่าไปซี่ ไม่อั้นครับเมื่อคืนซื้อตอนเช้าก็ไม่อั้น มาซื้ออีกยังไม่อั้นนะฮะไม่อั้นนะครับก็แล้วแต่เจ้านะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าทุกคนที่ไหนมันอั้นไม่อั้นนะเราก็ให้หวยไปแล้วอาจารย์ก็ให้ถูกไปแล้วสิ่งหนึ่งที่ควรมีนะครับก็คือคำว่าขอบคุณถูกไม่ถูกก็ต้องขอบคุณเวลาไม่เข้าก็ด่าอีกเวลาเข้าก็ว่าอั้นให้ไม่เข้าก็ด่าไม่แม่นเลยเออ จักฉีบาจังไหนนะครับแต่ว่ากะแล้วแต่ดวงของไผของมันนะครับ เออ เนี่ย ในกลุ่มอาจารย์ ไม่ได้ขายหวยนะเขาก็บอกกันว่าได้ห้าศูนย์ห้าร้อยค่ะกับคุณออนอตตี้เออนะ อ่า บางคนปั๊บปั๊บเขาบูชาปู่เวทไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ร้อยคูณร้อยไปนี่ปุ๊บได้ห้าศูนย์อีกห้าร้อยบางคนอาจารย์ไม่ได้ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับกลุ่มจริงอ่ะแค่ไปดูแนวทางเฉยๆนะครับมันน่าจะไปอั้นเลขเจ๊ฟองเบียร์แต่ว่ามันอยู่ที่เจ้าทุกคนว่ามันอั้นนะครับแต่ของอาจารย์ไม่อั้น อาจารย์ไม่ได้ไปซื้อที่ไหนแล้วก็ไม่แนะนำก็อันนี้อาจารย์แค่พูดให้ฟังเออนะครับอาจารย์ไม่แนะนำอ่ะเดี๋ยววันนี้มีลาวนี่วันนี้ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีลาวโอ้ประสาทมีฮานอยมีฮานอยมีฮานอยอ่ะ เตรียมแคปฮานอยด้วยกันนะครับ
ได้ครับนะครับเชิญ
เมื่อวานออกหนึ่งหนึ่งสองห้าสอง จิ้มบอลไหนบ่บ่บอกกาอาจารย์มาแนะนำครับผม ขอบคุณค่ะหนูดูไลฟ์สดอาจารย์อยู่จ้าแม่หนูหลับหนูซื้อไม่ทันไม่ร้อยแม่ซื้อเลขบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> บูชาอะไรแพงบอกก็แล้วแต่เราจะบูชาอะไรถ้าปู่เวทที่อาจารย์ห้อยนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีแถมธูปให้นะครับเออก็จะได้ในกลุ่มในกลุ่มนี้ได้ก่อนเดี๋ยววันนี้ลงรัฐบาลให้เลยนะในกลุ่มนะใครที่อยู่ในห้อง วี พี นะครับ เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทำฮานอยให้แป๊บหนึ่ง